เจ้าไอ้ด้วยตัวนี้เลยยัง มันยังเป็นอยู่เลยนะ นี่
ถ้าก็มีนะ
นี่ด้วยไหมมันยังเป็นอยู่เลยนะ
นี่แล้วก็เห็นมันข้านอยู่ตรงไหนแต่น่าจะไม่ได้
เล่นเดียว
ไม่ได้ เนี่ยอยู่ตรงนี้
นี่ตรงนี้คลานอยู่ลุยนี่ลูกนี่นี่มันคลานมานี่ นี่มันมานี่
เร่เร่ฉันจับได้
นี่นี่
เร่เร่
นี่มันคลานอยู่มาจะไปได้ดินั่นนั่นนั่น
ฉันจับไม่ได้เลย
มันเป็นอยู่ด้วยวายนี่มันนี่เท่าเลยนี่ตัวนี้มันนี่เท่านี่มันนี่ดันไว้มันนี่ดันไว้ มันนี่ลูกกันลูก
มันหนัก เดินไม่ได้เดินไม่ได้
อย่าวิ่งลูกเดี๋ยวพลาดเจ็บพวกเขาเดี๋ยวมันบาด